าว นี่ฮะ สวัสดีครับพี่น้อง
สวัสดีครับ
ชีวิตคนไตต่างแดนนะครับ วันนี้กินลาบหมูนะฮะ แต่ว่าเป็นสิ่งจี้หรือว่าไส้อะไรเงี้ย เขาก็ทำให้สุกแล้ว มีเนื้อกับเลือดไม่สุกนะฮะ
ผักข้างนอกห้องนะ ผักหนอกครับ มันจะผักวะ
ยังไม่กอก
เออ ยัดมากอก ไม่หรอก ไอ้สัตว์
บางคนเขาบอกว่าปังแป้งฟันแน่ เขากินหมากนะฮะ เขากินปูกินหมากก็เลย ฟันจะเป็นแบบนั้นอะ แปรงแล้วก็ไม่ออก เขาบอก จริงหรือเปล่าไม่รู้ มา
อร่อยนะ
เอากินอะ น้องย้อนมาแล้วหาแล้วหันดีไปจ้าเบิ่งเนี่ย
น่าให้เขานะ
นั่นได้เขา เรียกมนต์ฝากเขามานะครับพี่น้อง มนต์ก็เลยเห็นว่า เราถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องดูก่อนนะ มนต์ว่าอย่างเงี้ย มีร้านอาหารที่แบบว่า
ผักเกาะ อร่อยเผ็ด
เดี๋ยวไปกินหมากเผ็ดหน่อยมั้งของเผ็ดอะ แซ่บ เผ็ดน้ำก็ไม่มี
เดี๋ยวเนาะ ปริกเป็นละ
อร่อย น้ำจืดก็หันหูไม่
เนี่ย
เผ็ดจริง เผ็ดจริง อย่าบอกใคร พริกกะเหรี่ยง
มือหอมๆ พี่นายข้าว
ชามนึงประมาณ 50 บาท แต่ว่าไม่เป็นหมูแบบว่า เป็นหมูชาวบ้าน มันไม่ได้แช่แข็งหรืออะไรเงี้ย มันจะอร่อย ว่ากินมัน
อันนั้นมันเกะคึกหมด
มีข้าวเหนียวร้อนๆ นะ
ข้าวเหนียวใบใหญ่
กินเยอะๆ เผ็ดอากาศสองคำเนี่ย นี่ครับ มองยกเลยกันนะ ทำยากตัวตาขนม
อืม ตัวนอนห้อง มันจะไม่ยิ่งอ่ะ
ใช่ยัง
คืออ่ะไม่ยิ่งอ่ะนั่นน่ะก็ว่าเยาก็นอนห้องนานเตะ สองก็สองก็
พายว่าชัว
มันพาก็เยาอ่ะ
อยู่กันนะกัน
อืม
ขันแล้วมา
มาได้อ่ะ ผิดเด้ ปุ่นไว้อันนี้หนึ่งร้อยตั้งอ่ะ
เราเลี้ยงกันแล้วก็หมด เราเขียวนั่นน่ะ
อืมก็จืดนะ ซื้อไงล่ะ
เผ็ดอ่ะ ยุงเยอะแล้วเนี่ย
คันหมดแล้วนะ
กินได้หมดอย่าให้เหลือ
คือเตยอร่อยเตี้ย
แล้วพอมันสร้างอะไรมา
สร้างอะไรเพียวอ่ะ
เปิดมาเลยมิดไพ่ป่ะ ขออนุญาตชดเลยครับ เค็มนิดหน่อย อร่อย
เผ็ดก็เผ็ด อร่อยก็อร่อยนะ เฮ้ยก็ทางย้อนตัว
มาตัวบ้าง
มันเผ็ดอ่ะ ไม่ใช่ยัง
น้ำหน่อยอ่ะ
มันน้ำแดงเนี่ยมากิน
ยุงเยอะไปอ่ะ นะครับพี่น้อง ได้เลยข้าวนะครับ โอเคครับพี่น้องนะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยครับ ถ้าใครชอบบรรยากาศแบบมนนะฮะ แซ่บๆ เดี๋ยวลูกชายอยากจะกินหน่อไม้หวาน หน่อไม้หวานซ่า เอามาเผาไฟแล้วก็จะซ่านะครับ แต่ไม่รู้ว่าวันนี้มันจะไรหรือเปล่านะ กำลังไปหาหน่ออยู่เขาบอก แต่ว่ามนก็จะทำให้เขากินครับ โอเคครับ ขอบคุณครับที่ติดตาม ว่าเงี้ย ขอบคุณครับ วางไว้หวานนะ มีมารยาทดีนะ โอเคนะฮะ Let's go ครับพี่น้อง แล้วก็มนก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ก็ลูกชายก็มาอยู่นี่ ไปอยู่ประเทศไทยก็ไม่ได้เงินได้อะไรอย่างเงี้ย มนก็เลยแบบว่า ก็อยู่กินกันแบบนี้แหละ ก็บ้านเรา ตั้งแต่เด็กก็ค่อยสอนไป เพราะว่าเขาก็โตในกรุงเทพ มนก็สอนยากนิดนึง แต่ก็โอเค ก็ลื้อๆ ก็ลูกเรา หลีๆ ก็ลูกเรา หลายๆ ก็ลูกเรานะครับ แต่ว่าเขาก็แบบว่าเป็น เอาแต่ใจนิดหน่อย เพราะว่ายังเป็นวัยรุ่นอยู่ ก็เขาอยากมีลูกเนาะครับพี่น้อง หลังจากว่าเขาเลิกกันกับแฟนเขาก็ เนี่ย คุยมุงเนาะ คุดด้วย ตัวนั้นน่ะ ไม่ได้เลิกหรอก หมายถึงว่าเมียเขาหนีไปอ่ะ แล้วก็ยังไม่ถึงเท่าไหร่ก็เขาก็ไปมีผัวใหม่ เขาก็เหมือนคล้ายๆ กับว่า หาคนใหม่ก่อนแล้วค่อยเลิกคนเก่า ว่างั้นเถอะนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไร น้องน้ำอุ่น ส่วนหลานมนก็จะค่อยๆ ดูแลไปนะครับ ยังไงก็พี่น้องฝากเป็นกำลังใจให้มนด้วยนะครับพี่น้องเนาะ ขอบคุณที่ติดตามนะครับ